สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ Witch fullfillment นะคะสำหรับวันนี้ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ จะเป็นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันนะคะ วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์นะแม่หมอกระต่ายก็ลืมก็เลยมาช้าหน่อยนะคะ ต้องขออภัยแต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นข้อความสั้นๆก็แล้วกันนะคะ ถ้าใครที่ติดตามอีกช่องนึงก็ได้ดูคลิปแรกกันไปแล้วนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉพาะเจาะจงให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ การแบ่งวันที่เป็นการแบ่งแบบตะวันตกนะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ ส่วนใครที่ติดตามอยู่แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ แม่หมอกระต่ายไม่เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ ยังไม่เปิดเร็วๆนี้นะอ่ะเริ่มกันเลย วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใช้ไพ่ Oracle นะคะ แบบความรักนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูคุณกับเขาคนนี้นะคะ อาจจะมีความแตกต่างทางด้านเชื้อชาติ อายุศาสนา วัฒนธรรม ภาษานะคะ การเติบโตมา แม้กระทั่งสีผิวนะ คุณมีความแตกต่างกันมากๆค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของศาสนา แต่รู้ไหมว่าตัวคุณและตัวเขาคือเนื้อคู่โซเมต เป็นคู่โซเมตที่ติดตามกันมา Playfulness แต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยมันดูสนุกสนานนะคะ เหมือนเด็กๆ เหมือนเด็กสองคนที่อยู่ด้วยกัน มันงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งนะคะ มันมันสนุกอะรู้สึกสนุกนะคะ ให้เชื่อเถอะนะคะ ไพ่ไพ่ขึ้นมาบอกว่าความสัมพันธ์นี้ต้องการการเชื่อ ความเชื่อ ความศรัทธาเป็นที่ตั้งเลยนะคะ ถ้าคุณเชื่อ เขาเชื่อ หรือคนทั้งคู่เนี่ยมีความเชื่ออยู่แล้วก็ได้ว่านี่แหละคือความรักของเรา นี่แหละคือเนื้อคู่ของเรานะคะ ก็ขอให้คุณเชื่อมั่นว่าความสัมพันธ์นี้จะไปกันได้ แม้จะมีความแตกต่างก็ตามทีนะคะ คราวนี้ เดี๋ยวเราจะมาใช้ไพ่ Oracle เอ่อ ไพ่ทาโร่นะคะ Everyday Wish นะคะ อ่านพลังงานคุณพลังงานเขานะคะ ว่าตรงไหมถูกต้องไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่เป็นตัวแทนให้กับชาวลัคนาราศีธนู ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณนะคะ ถ้าคุณมีลัคนาราศีกุมนะคะ ก็ดูอีกคลิปหนึ่งไปคู่กันก็ได้นะ แม่หมอกระต่ายก็โพสต์ไว้แล้วนะคะ พลังงานของคุณตัวตนของคุณในวันนี้นะคะ วาเลนไทน์ที่สิบสี่นะคะ หรือหลังจากนี้ที่คุณมาดูก็ได้นะอะพลังงานของคุณนะคะ ดูเหมือนคุณก็ดูจะล้าล้าละลังลังเลใจอยู่ไม่น้อย มองเห็นความไม่ชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ บางครั้งคุณก็คิดว่าเขารักคุณ บางครั้งเขาก็คุณก็คิดว่าเป็นแค่เพื่อนกัน คุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้เนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ แล้วมันเลยทำให้คุณน่ะก็เริ่มไม่แน่ใจตัวเองแล้วว่าคุณรักเขาจริงๆไหม หรือคิดถึงเขาจริงๆหรือเปล่านะคะ คราวนี้มาดูพลังงานของเขากันบ้างว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงนะคะ คนที่คุณมาถามถึง คนที่มีประเด็น คนที่ จะฝากข้อความถึงคุณในวันวาเลนไทน์นี้ค่ะ ตัวเขาคนนี้อาจจะเป็นคนไกล คนต่างชาตินะคะ อยู่ห่างไกลจากคุณ เวลาที่เจอกันทีก็ต้องเดินทางไกลทีหนึ่งนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือว่าเขาเนี่ยมีคนรักอยู่ในใจก็คือคุณหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะมีคนรักนะคะ แต่ว่าเขาอาจจะต้องปกป้องปกปิดฐานะนะคะ อืม ดู ดูเหมือนเขาจะมองหาความรักอย่างนี้ก็ได้นะ ถ้าเขายังไม่มีคนรักนะคะ เป็น ถ้าเขาเป็นคนโสดอะเนาะ ถ้าเขาเป็นคนโสดเขาก็มองหาความรัก รักดีๆ หรือเขามองหาคนบางคนที่อยู่ในใจเขาที่อยู่ไกลจากเขา คนที่ปิดกั้นเขาอย่างนี้ก็ได้ ตัวคุณได้ปิดกั้นเขาไหมคะ ถ้าคุณปิดกั้นเขา คุณไม่คุยกับเขานะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า ตัวเขานะคะ คิดและรู้สึกกับคุณยังไง ก่อนอื่น ก่อนที่เขาจะบอกนะคะ ข้อความและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ เขารู้สึกกับคุณยังไง เขายังสนใจคุณนะ เขายังสนใจในทุกสิ่งที่คุณทำ คุณไปทำอะไรไว้นะคะ หรือการแต่งตัวนะคะ นิสัยการงานหรือชีวิตของคุณนะ เขาสนใจ คุณยังถูก คุณยังถูกได้รับความสนใจจากเขาอยู่ไม่น้อย ไม่ว่าคุณจะโพสต์อะไรทำอะไรก็ตามแต่ คนคนนี้ยังสนใจในทุกวิถีชีวิตของคุณ ต่อให้เขาจะมีคนอื่นหรือว่าต่อให้เขาเนี่ยจะอยู่ห่างไกลจากคุณก็ตามที คนคนนี้ยังประคับประคองความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอยู่เลยนะคะ มันยังไม่ได้จบไปไหน แต่ว่าไพ่ The Justice ขึ้นมาเนี่ย ไม่แน่ว่ามีการตัดสินใจอะไรกันไปแล้วหรือเปล่า เช่นว่าเขาตัดสินใจที่จะไปคบคนอื่นแต่งงานกับคนอื่น เลือกคนอื่น หรือคุณตัดสินใจว่าคุณไปคบกับคนอื่นแต่งงานกับคนอื่นแล้ว มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่า มันไม่สามารถทำไปได้มากกว่านี้ หรือเลือกหรือตัดสินใจอะไรได้มากไปกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นความรู้สึกของเขาเนาะ หรือเป็นความรู้สึกของเขาที่เขารู้สึกว่าเขาจำเป็นที่จะต้องให้ความยุติธรรมกับคุณอะ อืม เหมือนกับว่ามัน calling อะ ความยุติธรรมมันเรียกร้องหาอะไรประมาณนั้นนะคะ จริงๆแล้วเขาอยากจะไปต่อกับคุณนะ คนคนนี้ยังอยากจะไปต่อกับคุณ อยากจะมาทำงานต่อในความสัมพันธ์กับคุณอยู่เลยนะคะ อ่ะ มาดูกันว่าความรู้สึกของเขานะคะ ณ วันนี้เนี่ย ที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้น สถานการณ์ที่มันผ่านไปเนี่ย ตัวเขาคิดและรู้สึกยังไงนะคะ เขาอยากจะกลับมาทำให้มันถูกต้องค่ะ ถ้าเขาทำผิดต่อคุณนะ เขาอยากจะทำให้มันถูกต้อง หรือความสัมพันธ์นี้ที่ยังเข้าใจผิดกันอยู่อะ เขาอยากจะกลับมาทำให้มันดี อยากจะมาซ่อมแซมความสัมพันธ์นะคะ I want to fix our connection อืม Dishonesty เขาอยากจะกลับมาแก้ตัว ไม่ใช่แก้ตัวหรอก กลับมาแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยโกหก หรือพูดไม่จริง พูดไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ เขาอยากจะแก้ไขมันค่ะ By lying I ripped us apart นะคะ ด้วยการโกหกของเขามันทำให้คุณกับเขาต้องแยกห่างกัน เขารู้แล้วว่านี่คือคือความผิดของคุณ เออ ของความผิดของเขาขออภัย ความผิดของเขานะคะ เพราะทุกวันนี้เนี่ยคุณเหมือนกับปลีกตัวออกมา หรือว่าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ หรือคุณอาจจะเริ่มไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ หรือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขา มันเลยทำให้เขาก็เริ่มรู้สึกว่า คุณอาจจะไม่ได้อยากได้เขาแล้วหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ ในทุกวันนี้เขาได้แต่ฝันกลางวันถึงคุณนะ อืม แต่เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนนิสัยของเขาได้ไหมนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นกังวลระหว่างนิสัยระหว่างคุณกับเขาหรืออะไรบางอย่างที่มันเป็นความเคยชินในการใช้ชีวิตประจำวันน่ะ อย่างที่บอกคือคุณกับเขาอะมีความแตกต่างกัน ใช้ชีวิตต่างกัน ศาสนาต่างกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ วิถีชีวิตอะเขาไม่แน่ใจว่านิสัยใจคออะไรบางอย่างอะมันจะปรับเปลี่ยนเข้าหากันได้ไหมนะคะ แต่เขาก็ไม่เคยคิดว่าคุณกับเขาอะจะจบกันลงไปได้สักทีนะ มันยังต้อง เขายังอยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์เหมือนไพ่ใบนี้เลยนะคะ เขายังอยากกลับมาทำงานในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกพังมากเลย เขารู้สึก broken มาก อืม I feel shattered about this situation นะคะ เขารู้สึกว่าเขาแบบ broke อะ มันรู้สึกมันพัง รู้สึกพังทลาย เจ็บปวดหัวใจนะคะ รู้สึกว่ามันเยียวยาไม่ได้ เขาต้องการ การให้อภัยจากคุณ เพราะสถานการณ์นี้เขาอาจจะเป็นคนที่คิดเองเออเองทำเอง แล้วก็ทำให้คุณกับเขาต้องกลายเป็นแบบนี้ เพราะอย่างที่บอกคือเขาเป็นคนที่โกหกคุณ แล้วมันทำให้สถานการณ์มันต้องแยกจากนะคะ อืม ในเมื่อเขาโกหกแบบนั้น คุณก็รับข้อมูลมาแบบนั้นน่ะ อืม absent นะคะ I feel like a part of me is missing without you เขารู้สึกว่าการที่คุณเงียบหายไป ตัวเขาเองก็หายไปเหมือนกันน่ะ คุณเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะคะ inseparable นะคะ แล้วก็ไม่สามารถที่จะแยกจากกันได้ด้วยนะ ระหว่างคุณกับเขาอะ อะ ขออีกสักสามใบนะคะ Self love นะคะ ในตอนนี้เนี่ยเขารู้คุณค่าของเขา รู้คุณค่าของคุณแล้ว sabotage นะคะ เพราะก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยโกหกนะคะ หลอกตัวเองอะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนเนี่ย เป็นคนที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกบั่นทอนลงไป Gossip นะคะ มีคนที่เอาเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ไป ไปเม้าท์มอยนะ เออ ตัวเขาอาจจะ หรือเขาอาจจะไปเห็นอะไรบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณ แล้วมีคนเอาเรื่องคุณไปเมาท์อะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เออ นี่แหละมันเป็นความผิดของเขานะคะ คราวนี้เรามาดูข้อความ จากเขาถึงคุณกันบ้างนะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณเป็นยังไงได้บ้างคะ ขออนุญาตเปิดข้อความ จากเขาถึงคุณในวันวาเลนไทน์นี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้าง I want to be more than friend นะคะ เขาอยากเป็นมากกว่าเพื่อนนะคะ เขาไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อนกับคุณนะ I lost myself for a little while นะคะ เห็นไหม เขาอ่ะอาจจะเคยทำให้คุณน่ะ รู้สึกว่า เขาก็ไม่แน่ใจว่าเขาชอบคุณไหม เขาไม่ได้รักคุณอะไรเงี้ย มันเลยทำให้คุณก็กัง คุณก็ไม่แน่ใจว่า เออ สรุปแล้วคุณรู้สึกยังไงกับเขา เพราะเขาเองก็ไม่เคยชัดเจนกับคุณประมาณนั้นน่ะ เนี่ยเป็นผลพวงจากการที่เขาอ่ะสูญเสียความเป็นตัวเอง ณ วันนั้นที่เขาคบกันกับคุณน่ะ อาจจะเป็นวันที่เขาไปฟังคนอื่นมากกว่าตัวเขาเองอะค่ะ มันเลยทำให้เขาอะหลงทาง แล้วก็ทำให้คุณก็หลงทางในความสัมพันธ์นี้ด้วยเช่นกันน่ะ แต่ณวันนี้เขารู้ตัวเองแล้วนะคะ ไม่ ตอนที่เขาไม่ได้ฟังความจากคนอื่นแล้วเนี่ย เขารู้แล้วว่าเขาอะต้องการเป็นมากกว่าเพื่อนกับคุณ แล้วก็รู้แล้วด้วยว่าตัวเองอะเคยหลงผิดไปนะคะ Sometimes I stay awake thinking about you บางครั้งเขาก็คิดถึงคุณนะคะ ในช่วงดึกๆตื่นขึ้นมาก็คิดถึงเรื่องของคุณนอนไม่หลับนะคะ I wish I had treated you better นะคะ เขาหวังเอาไว้ว่าเขาอะจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ ดูแลคุณได้ดีกว่าตอนที่เคยรู้จักกัน และก็สุดท้ายเขารักคุณนะคะ อ่ะ พอแค่นี้แล้วกันเนาะ เพราะว่าไพ่มันเหมือนกับแบบ เขาก็คงพูดวนซ้ำไปซ้ำมา แล้วก็คำสุดท้ายน่าจะเอาอยู่แล้วแหละว่า ยังไงยังไงนะคะ คนคนนี้เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะรักหรือโกรธเกลียด ถ้าการให้อภัยแล้วมันทำให้คุณไปต่อในชีวิตได้ ก็จงทำเถอะนะคะ ความรักที่ดีที่สุดก็คือความรักที่รู้จักการให้อภัยนะ ประมาณนี้ขอบคุณมากที่เข้ามารับชม ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก แล้วก็ขอให้คุณได้เจอคนดีๆ หรือว่าเจอคนนี้ที่เป็นคนใหม่ที่ดีให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ